สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับข่าวด่วนวันนี้สรุป หก ข้อนะครับที่นายกแถลงไปเมื่อวานนะครับผมจับใจความมาได้ใจความสำคัญ หก ข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในคลิปข่าวสารนี้กันเลยครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับผมสรุปมาได้ หก ข้อเรื่องที่นายกแถลงเมื่อวานนี้ในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับไล่เรียงกันไปที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ให้เฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทหรือมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับพูดง่ายๆก็คือเข้ากรณีใดกรณีหนึ่งตามนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเงินเดือนท่านเกิน ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์หรือเงินฝากท่านเกิน ห้าแสน บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่มีเงินเดือนหรือเงินฝากเกินนะครับเขาจะมีโครงการแยกต่างหากนะครับให้ใช้จ่ายเพื่อใช้ในการช่วยลดภาษีเรียกว่าโครงการ e-funding นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนะครับ สอง ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับทั้งร้านค้านะครับ และประชาชนนะครับร้านค้าก็ต้องลงทะเบียนนะครับในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ประชาชนก็ต้องลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับรายละเอียดอย่างไรนายเอกจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือนโอนให้คนอื่นไม่ได้นะครับเอาไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นเอาไปชำระหนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันเชื้อเพลิงซื้อทองคำอัญมณีหรือเครื่องประดับต่างๆไม่สามารถใช้ได้นะครับซื้อสินค้าออนไลน์จ่ายค่าเทอมไม่ได้ห้ามซื้ออบายมุขต่างๆนะครับสินค้าที่เป็นอบายมุขทั้งหมดเลยนะครับสินค้าอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่ผลิตภัณฑ์ยาสูบกระท่อมพืชกระท่อมต่างๆนะครับไม่สามารถซื้อได้บัตรกำนัลหรือบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีไม่สามารถซื้อได้ไม่สามารถชำระอะไรได้บ้างก็คือไม่สามารถชำระหนี้นะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าโทรศัพท์ค่าเทอมลูกไม่สามารถใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทชำระได้นั่นเองนะครับ สี่ ซื้อของภายในอำเภอตามบัตรประชาชนร้านค้าไม่ต้องอยู่ในระบบภาษีก็สามารถเข้าร่วมได้แต่ร้านนั้นต้องนำเงินในส่วนที่ได้มาไปใช้ต่อนะครับส่วนร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเมื่อชำระเงินดิจิตอลแล้วจะสามารถขึ้นเงินได้เลยตรงนี้หมายความว่าพื้นที่ที่จะใช้งานเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี้จะต้องอยู่ในตัวอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าท่านใดอยู่กรุงเทพมหานครแต่บัตรประชาชนท่านอยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ยท่านก็จะต้องกลับไปใช้เงินตามอำเภอที่ท่านอยู่ตามบัตรประชาชนนะครับและร้านค้านะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบภาษีก็ได้นะครับเพียงแค่ท่านลงทะเบียนกับแอปเป๋าตังนะครับหรือร้านค้าที่เคยลงทะเบียนกับแอปเป๋าตังเอาไว้แล้วก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้แต่ยังจะไม่สามารถขึ้นเงินออกมาเป็นเงินสดได้ถ้าจะขึ้นเงินออกมาเป็นเงินสดได้ร้านนั้นจะต้องเข้าอยู่ในระบบภาษีนะครับ ห้า จะใช้แอปเป๋าตังในการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับแอปเป๋าตังก็มีฐานผู้ใช้งานอยู่แล้วประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับก็ทำให้ง่ายนะครับในเรื่องของการพัฒนาระบบขึ้นมานั่นเองนะครับก็ทำให้มีความสะดวกและรวดเร็วกับผู้ใช้งานแล้วก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับข้อที่หกนะครับข้อสุดท้ายจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับจะเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอันนี้คือระยะเวลาในการเริ่มใช้งานและจะต้องใช้ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมแต่สำหรับในเรื่องของวงเงินที่ยังหมุนเวียนกันอยู่นะครับในโครงการเนี่ยนะครับสำหรับวงเงินตรงส่วนนี้นะครับก็ยังจะหมุนเวียนไปได้นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับผมจะมานำเสนอให้กับทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กันด้วยนะครับแล้วเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ